สร้างใหม่อีก อยู่ได้สามสี่ปีก็ต้องทำใหม่อีก บ้านสวยอืมตัวบ้านอยู่นี่ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะ ดิฉันชอบมานั่งมุมนี้ เพราะว่ามันเห็นบ้านสวยดีแล้วก็เย็นมีน้ำ มีเสียงนกเสียงน้ำเสียงปลา ทุกคน สามพัน ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ สามพัน คนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย กดติดตามเลยกดติดตามก่อนเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวช่องมันหายแล้วคุณก็ไม่ได้ตามดิฉันนะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วช่องหายนะไม่ได้ติดตามกันเด้อ ไม่มีน้องค่ะไม่มีน้อง น้องเสียไปแล้ว มีเหมือนกันแต่เสียไปแล้ว ลงมาแล้ว <laughs> ถึงถึงกับต้อง ต้องเอามือลูดราวบันไดแล้ว <laughs> ลงขาทีละครั้ง มายังไงอ่ะ
มากับไอ้เกด
โอเค
เกดก็กลับเขาถามว่ามาเปล่าบอกว่ามาก็เลยลอยให้มัน อุ้ยน้ำสีสวยนะ เธอสลายไปไหนไปเที่ยว เขมรเอาไปทิ้งเหรอ
น่าจะจมน้ำหรือเปล่า
ไม่น่าจะเกี่ยวนะ ไม่น่าจะจม
เดี๋ยวซื้อมาลงอีกมันมีมันขายอยู่ไม่กี่บาทถูก สาหร่ายหางกระรอกทุกคนมันหายไปหมดเลยอะ หรือว่ามันจมมันจมไหมทุกคนหรือว่าไง
ไม่น่าจมนะสลายเธอ
หืม สาหร่ายหางกระรอกอะทุกคน ดิฉันเอามาโรยไว้อะมันหายหมดเลยอะ มันหายไปไหนอะ อืม มันจมหรือปลากิน มีคนถามว่าปลากินหรือเปล่า <laughs> เพราะปลามันกินนะสาหร่ายหางกระรอกอ่ะ
สองวันจะกินหมดเลยอะเธอ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นช่วงที่ฝนตกด้วยอ่ะเราไม่ได้มาให้อาหารมันอ่ะ
ให้ให้ทุกวัน เขาจะเอากรรไกรตัดอะไร และอันเขียวเอาไว้ที่ไหนอะหาไม่เจอเนี่ยเออ
กรรไกรตัดอดอกกุหลาบไง
เออเนี่ย นี่อันเก่าเนี่ยที่แม่เอามาไว้ให้เนี่ย
ที่มันโรยแล้วอะ
อืม
พ่ออยู่บ้านค่ะ พ่ออยู่บ้าน
รักมากเลย
ชอบล้อมรั้ว ล้อมรั้วมันมันให้ความรู้สึกแบบ เป็นส่วนตัวแล้วก็ให้ความรู้สึกปลอดภัยค่ะ เวลาเราล้อมรั้วบ้านแล้วอะ เราจะรู้สึกว่าปลอดภัย แล้วก็กันพวก งูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรอะไรได้ด้วยเพราะตรงนี้มันมีป่าทั้งนั้นไงสวนยางสวนอะไร เราล้อมรั้วแล้วที่เรามันโล่งๆอ่ะเวลามีงูมีสัตว์นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย เราก็มองเห็นได้ง่าย แล้วก็ private ด้วย บ้านถ้าล้อมรั้วซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยวุ่นวายละ เขาก็เกรงใจ เขาก็เกรงใจเขาก็ไม่วุ่นวายแต่ถ้าเราไม่ได้ล้อมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคนมันเข้าออกได้ง่ายทุกทิศทาง เราล้อมรั้วซะแล้วก็เข้าออกทางเดียวข้างหน้า มันก็ มันก็ให้ความปลอดภัยค่ะให้ความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็เป็นส่วนตัว เนี่ยเหมือนบ่อน้ำใช่ไหม เราล้อมรั้วแล้วอะไรแล้วเราก็เดินได้รอบเลย เราอยากจะทำกิจกรรมอะไรเฉพาะ สมาชิกในครอบครัวเราเราก็ทำได้ private ไม่วุ่นวายกับใคร ส้มตำ ส้มตำจากคุ้งวิมานค่ะ ฮะ เอาสิทำไมอ่ะ
เนี่ยอยู่นี่
เออไม่เอาแล้ว จ้า
เพราะว่าที่บ้านมันไม่มีอันเขียวว่าวันนั้นน่ะเอากันแล้วไว้ที่ไหน
เดี๋ยวไปซื้อมาไว้อีก
แม่หาไม่เจอ อันเขียวอ่ะอันนี้อันเก่าเนี่ยแม่เอามาไว้
อันนี้แม่ค่ะ
ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วหาได้ตักเพราะว่าลืมไม่รู้ไว้ตรงไหน แม่จะเอาตัดกิ่งไอ้นั่น
เดี๋ยวพาชมตอนหกโมง ขอกินส้มตำแป๊บนึง เดี๋ยวพาเดินดู รอบบ้าน ฝากกดติดตามช่องนี้โอ้ยคนดูเยอะจังวะสามพัน
ซื้อส้มตำที่ไหนมากิน
คนสามพันมาดูฉันกินส้มตำบ้าไปแล้ว คุ้งวิมาน ตรงจุดที่เราไปจอดรถนั่นแหละจุดชมวิวอ่ะก่อนถึง เนินนางพญา
แม่บอกแล้วแม่ไปชมมั่งมาให้แม่ไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาอยู่ก็ไปหาอะไรกินกันเองนะ
อืม เดี๋ยวพาฟอร์ดไปหาอะไรกิน มาข้างนอกยังมายังไม่ได้ไปข้างนอกเลย
แต่เดี๋ยวลืนนี้พาแม่ไปกินนั่นเลยนะ ชาบู แล้วไป
ทำคลิปนั่งโซน ก็ดี เสียงอร่อยเผ็ดด้วย
เมื่อวานไอ้ตั้งฉีดให้แม่มั้งค่ะ
หืม ไม่ได้ถือคือแต่โน้น
เนี่ยมันมีหนอนมากิน ตัวหนอนอยู่ไหน
ฉีดแต่ต้น อะไรนะ ชมพู่มะเหมี่ยวเพราะว่ามันมีเหมือนมันมีเพี้ยเพี้ยไฟอ่ะใบมันไหม้
เนี่ยมันหนอนตัวใหญ่มากินใบมาเลยจะตัวมันอยู่ไหนเดี๋ยวหาตัวก่อน ไม่ได้เผลอคืนเดียวหมดทั้งต้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวหาตัวก่อน ใครทำตายได้ไง ดูก่อนไปไหนแล้วนะ
ทุกคนกดติดตามช่องด้วยนะขอบคุณ สามพัน คนค่ะ บ้านก็ต้นปีหน้าก็เสร็จแล้วค่ะเฉพาะตัวบ้านนะนะ ต้นปีหน้าเสร็จแล้วค่ะ มันไม่เหลืออะไรละเหลือฉาบ อร่อยค่ะพี่สุอร่อยมาก
กินปลาร้า
มาอยู่จันทร์ปะล่ะทุกคนมาสิมาซื้อบ้านอยู่จันทร์สิ มาค่ะมาอยู่มาอยู่จันทร์นะคะ ป่ะยินดีต้อนรับจันทบุรียินดีต้อนรับนะคะ เป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์มาก มีทั้งธรรมชาติทะเลภูเขาน้ำตกอาหารการกินผลไม้อาหารทะเลมีครบทุกอย่าง อุดมสมบูรณ์ที่สุด นะคะมีครบถ้วน ทุกสิ่งอย่าง นะคะ ผู้คนน่ารักอัธยาศัยดี บ้านบ้านดิฉันน้ำท่วมไม่ได้ค่ะ ถ้าบ้านดิฉันน้ำท่วมนะ คนในหมู่บ้านข้างล่างเนี่ยอยู่กันไม่ได้แล้ว เป็นบาดาลแน่นอนเพราะว่าบ้านดิฉันมันติดอยู่กับเชิงเขา มันอยู่กับมันอยู่บนเขาอะ ถ้าบนเขาน้ำท่วมก็เสร็จแล้วข้างล่างก็อยู่ไงอะ เป็นทะเลสาบแน่นอน แถวนี้น้ำไม่เคยท่วมค่ะ น้ำไม่เคยท่วมมันไม่ใช่แอ่งกระทะมันไม่ได้เหมือนในเมืองถ้าในเมืองเป็นแอ่งกระทะ น้ำท่วม แต่แถวบ้านดิฉันไม่ท่วม มันสูง เขานี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม แต่ไหนแต่ไร
เดี๋ยววันเกิดเธอแม่จะหาปูมาตำส้มตำนะ
อืม
อย่าให้พี่แสงคิดไว้ อืมกระท้อนน่าจะได้ปูงามอยู่ โอ้ยเอาละ
ตัดกุหลาบให้หน่อย นกเยอะ นกเขานกเอี้ยง นกนางแอ่น สวัสดี สองพันแปดร้อย คนนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังทำหมูยอ รีวิวต้องเข้าแล้ว เผ็ดนะแต่อร่อยแต่ได้ เผ็ดแต่อร่อยเสียดายก็เลยกินให้หมด เสียดายอ่ะมันอร่อย ไม่กินข้าวแล้วค่ะไม่กินแล้ว จบแค่นี้ ฟังฟัง อยู่กรุงเทพไม่ได้ฟังอะไรแบบนี้นะจ๊ะบอกก่อน เออกรุงเทพไม่ได้ฟังอะไรแบบนี้นะ มีนกร้องเพลงให้ฟังทุกวัน แพนให้ดูบ้านหน่อย ทุกคนฝากกดติดตามช่องหน่อย พอละอิ่มแล้วหมดแล้วไปเดี๋ยวจะเดินละ หมดแล้ว อิ่มแล้ว
อะไร อ้าวเอาต้องวางเอาไว้ไหนจ้า ถามให้แม่นะ แม่ก็เลยอดเล่นใช่ไหม
บ้านสามารถบกบ่งบอกไลฟ์สไตล์ของคนอยู่ได้นะคะว่าเป็นคนแบบไหน บ้านที่ฉันจะเป็นโทนแบบ อบอุ่น ไอ้ตามาเอานี้ไปทิ้งหน่อยเลย ตาเอ้ย
ต้นมะเขือ มันปลูกได้เหรอ ใบมันจะไม่ไหม้เหรอ โอ้ยากขึ้นอย่างเงี้ย
ฟอร์ดกลับไปแล้วเหรอ
กลับไปบ้านแล้ว
ฮะ
กลับไปบ้านแล้ว
กลับยังไง
เอารถจานไป
อืม
แล้วเขาทิ้งจักรยานไว้ให้จาน
ฝาก เอาไปทิ้งตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวต้องมา
เอาไปทิ้งตรงที่ขนงานน่ะ ไปทุกคนอิ่มแล้วเดินได้ หกโมงแล้ว นี่ต้นอ้อย งามทุกอย่างต้นอ้อยต้นกล้วยมะละกอเต็ม ปลากระเต่าพอเขาได้กินอาหารปุ๊บนะเขาลงละ ลง <coughs> ลงไปอยู่ใต้บ่อกันเต็มเลย ได้ไอเดียการสร้างบ้านมาจากไหนดูจากดิฉันเป็นคนชอบดูรายการบ้านและสวนฉะนั้นดิฉันก็จะแบบ เอ่ออะไรอะ มีข้อมูลหาข้อมูลอะ เกี่ยวกับการสร้างบ้านแล้วก็มีแบบบ้านส่วนหนึ่งอยู่ใน อยู่ในอยู่ในคลังแล้ว แล้วดิฉันก็จะแบบเอามา mix and match กัน นะคะไม่ได้เอาแบบบ้านหลังใดหลังหนึ่งมาเป็นแบบ ชอบดูรายการแบบบ้านและสวน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พยายามดูแบบ แบบบ้านหลายๆหลัง ดูฟังก์ชันการใช้งานดูอะไร นู่นนี่นั่น ดูการออกแบบ
เธอเนี่ยมันฝรั่งอะไรอะทำไมมันรัดเยอะแยะ
แล้วก็เอามาปรับใช้กับเรา ว่า เออที่เราเป็นแบบเนี้ยเราควรสร้างบ้านแบบไหนออกแบบยังไงให้มันเหมาะสมกับ กับ ภูมิอากาศและสภาพแวดล้อม ของที่เราอยู่บ้านเราอยู่ไหน
เนี่ยฝรั่งอะไรมันรัดเนี่ย
ไหนฝรั่งไหน
เนี่ย เนี่ยมันต้นฝรั่ง
เออแล้วยังไงใครกินเนี่ย
ไม่รู้ งัดไปปลูกตรงไหนดีวะ ลองดูทำไมก็ตัดทิ้งอะเดี๋ยวมันไม่ดีอะไร
เนี่ยรั้วธรรมชาติ รั้วแบบธรรมชาติ อ่ะคุณคิดว่า คุณคิดว่า ข้างล่างสวยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดูข้างบนจ้ะ กินข้าวโพด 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 มีคนบอกทำบ้านไม่ต้องกลัวพายุเลย เอามาเหอะพายุก็เอาอยู่ค่ะบ้านดิฉันอะ นี่อันนี้วิวจากชั้นสอง หนูเมื่อกี้ดิฉันนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะริมบ่อนู้นน่ะ เดินจนเป็นเรื่องปกติไปเลย เดินจนเป็นเรื่องปกติไปเลย นี่ชอบวิวตรงนี้ เหนื่อยค่ะเพราะว่าเพิ่งกินอิ่มๆเพิ่งกินอิ่มๆแล้วมาเดินมันก็จะจุกนิดนึง เพิ่งกินอิ่มๆอ่ะ กินอิ่มๆแล้วมาเดินมันก็จะแบบ ขอบบ่อไม่ได้เทปูนนะคะ ขอบบ่อไม่ได้เทปูน ไปเติมน้ำมันมายัง
ไม่มีตังค์ ตังค์อยู่กับจานเนี่ยเติมน้ำมันยังไง
เหลือขีดเดียวเองอ่ะ แปดริ้วฝนตก มีไม่กี่ห้องเองค่ะห้องไม่เยอะ ห้องไม่เยอะ นี่ ดิฉันนอนห้องนี้อันนี้ห้องนอนดิฉันชั้นสอง อันนี้ห้องนอนค่ะ เนี่ยห้องนอน ห้องนอน ห้องนอน ห้องแต่งตัว ห้องน้ำ ห้องโถง ห้องโถงค่ะ ทำกี่ปีเสร็จเนี่ยปีนี้ต้องเสร็จค่ะ ไม่เกินต้นปีหน้าต้องเสร็จทุกอย่างต้องเสร็จ ต้นปีหน้าทุกอย่างต้องเสร็จค่ะต้องอยู่ได้ละปีหน้าดิฉันต้องได้อยู่บ้านหลังนี้ละ ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตให้เสร็จช้ากว่านั้น <laughs> ดิฉันอยากอยู่แล้ว หมดเงินไปเยอะแล้ว สร้างบ้านเป็นอะไรที่ หมดเงินเยอะที่สุดละ หมดเงินเยอะ ใช้ทุนเยอะ บ้านทาสีขาวจ้า บ้านทาสีขาวจ้าสไตล์มินิมอลจ้ามินิมอลมูจิจ้า ให้โทนแบบอบอุ่น ผสมผสานให้สีมันกลืนกับสีไม้ ให้สีมันกลืนกับสีไม้ อิฐแดงแข็งแรงอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปี เราจะตายก่อนแน่นอน เราตายก่อนค่ะแล้วใครจะมาอยู่ต่อก็ ให้มันเป็นผู้รับมรดกไป บ้านดิฉันเดินได้รอบนะ ตรงนี้ก็ยังมีทางให้เดินอยู่ <laughs> แม้มันจะแคบไปนิดนึงแต่ก็เดินได้ เดินได้รอบบ้านเลย ต่อเติมไปเรื่อยไงที่แรกห้องที่แรกห้องนี้ไม่มีนะเนี่ยเนี่ย ให้เขาสร้างเพิ่ม ห้องนี้ไม่มีให้เขาสร้างเพิ่ม ให้เขาสร้างเพิ่ม เพื่อที่จะทำเป็นห้องเก็บของ เพื่อที่จะทำเป็นห้องเก็บของ